เปิดบริษัทช่วงนี้ไม่กลัวเจ๊งเหรอครับ
ถ้ากลัวเจ๊งก็คงไม่ทำครับ ผมมีความมั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์นะเพราะผมมาทำสิ่งที่ผมถนัดสิ่งที่ผมชำนาญสิ่งที่ผมทำซ้ำๆมาเกือบสามสิบปี แล้วที่ผ่านมาผมก็ทำผลงานให้ทุกคนได้เห็นไปทั่วโลกแล้วว่าคนไทยไม่แพ้ชาติใดๆในโลก จุดเด่นแผนการตลาดของ Mereê เนี่ยเนื่องจากว่าผมมีประสบการณ์ binary มา ยี่สิบ กว่าปี binary ก็พัฒนามาตลอดพัฒนามาตลอดถึงปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับเราก็เอาแผนการตลาด binary ที่เราเคยทำมาเอามาพัฒนาให้ดีขึ้น ผมเชื่อว่าถ้าได้มาฟังผมนะได้มาดูทีมงานผมได้มาเห็นทีมงานผมนะที่มีผลลัพธ์ผมเชื่อมั่นว่าเขาจะเกิดความเชื่อมั่นคือจะเกิดพลังที่นี่นะไม่ใช่มีผมคนเดียวยังมีคนเก่งจากหลายๆที่ ถ้าเปรียบเทียบเป็นพรรคการเมืองเราก็มีอดีตที่เป็นสสแล้วหลายสมัยนะเข้ามาอยู่ที่นี่ เคล็ดลับ Think Big No Doubt คิดใหญ่นะไม่ต้องสงสัยแล้วก็สปอนเซอร์ผมโฟกัสการสปอนเซอร์สม่ำเสมอ แล้วก็โฟกัสเป้าหมายแล้วก็โฟกัสโปรโมชั่นผมคิดตลอดเวลาคิดทำยังไงให้ทีมงานประสบความสำเร็จมากที่สุด ทุกท่านที่กำลังชมอยู่สนใจนะครับพบกับผมได้ทุกวันอังคารกับวันเสาร์บ่ายสองรามคำแหงร้อยเจ็ดติดต่อสำรองที่นั่งฟรีได้ที่คนที่ส่งคลิปนี้ไปให้ท่านครับ